สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะกินข้าวง่ายๆก่อนไปโรงเรียนนะคะวันศุกร์ ป่นไข่ใส่ผักชีลาวนะคะ ต้มไข่มาแล้วก็ มาบี้มันนะคะให้มันแตก วันนี้จะป่นใส่น้ำปลาแดกนะคะ นี่ค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ น้ำปลาแดกเนาะค่ะ ผงนัวหรือว่าผงชูรสนะคะใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ใส่ลงไปค่ะ คนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับป่นไข่ไปหน่อยเนาะค่ะ เสร็จสรรพเรียบร้อย ก็สิจ้ำป่นไข่นี่แหละ เรียบร้อยแล้วเห็นบ่คะ สำหรับป่นไข่นะคะน่ากินบ่คะ ป่นไข่ง่ายๆเดี๋ยวแม่น้อยจะเอาข้าวเหนียวก่อนนะคะเอามากินกันเลยจ้า